สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมคุณยายบุญมานะครับ คุณยายบุญมากำลังอาบน้ำทำสปาผิว วันนี้ก็คุณยายอาบน้ำทำสปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไป
คุณยายสวยจังเลย
ไป
นี่ครับ
ไป
คุณยายอาบน้ำแล้วก็ตามด้วยทำสปานะครับ สปาโคลนดำ
ไป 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 ไป
คุณยายก็จะกลับไปอยู่ที่โรงช้างนะครับ
ไป
ทำสปาเสร็จแล้วก็จะกลับไปอยู่ที่โรงช้าง โรงประจำตัวของคุณยาย
ไป ไป มา